ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ หก นะครับ ซันเดอร์แลนด์ครับตอนนี้อยู่ในอันดับที่ หนึ่ง แข่งไป ยี่สิบ ครับ ชนะไป สิบหก เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง นัด ตอนนี้มี ห้าสิบเอ็ด คะแนนแล้ว พยายามจะไม่หล่นไปมากกว่านี้นะครับ เนื่องจากเราจะ ไม่ตกไม่ยอมไปเล่นเพลย์ออฟแน่นอนนะครับผมได้ไปเล่นมาแล้วครับ สอง เกมครับ โดยการเปิดบ้านชนะสโต๊กซิตี้ไป สองศูนย์ แล้วก็เปิดบ้านเสมอกับบริสตอลซิตี้ไป ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ ในแมตช์ต่อมาครับเราจะเจอกับทางด้านของสวอนซีอันดับที่ สิบเจ็ด นะครับ นัดนี้เราจะไปเยือน กลุ่มกำลังผู้เล่นก็เพียบพร้อมครับ ไปลุยกันเลยครับผม
Trained on one man in a rich vein of form and topping the scoring charts. Will he add more today on E A T V? But I must say, you always expect the passion to come through when you travel here to Swansea.
ไปครับเริ่มเกมครับ ผม โรเบิร์ตจะเปิดก็ไปรุ้นครับ
And firing
เปิดเข้ามา โอ้โห โดนโชกออกไปได้ สามเมตรยิง
got
อื้อหือ
the reality of those positives were complemented.
โอ้โห อืม หลุดเลยครับ ยังไง จิ้ม โอ้ย ออกไปจี้ฮุบ ฮุบไต่ไปที่โรเบิร์ต โรเบิร์ตปั่น อื้อหือ โดนเซฟ กลับมาที่โจอีกครั้งหนึ่ง โจเบลลิงแฮมเปิดมาที่โรเบิร์ต อื้อหือ ฮุบลงตามไม่ทันครับ จิ้มได้ โอเค บาลา เอาบาลาใจ โอ้โห อย่างนี้ก็จิ้มหายเลยฮะ เรียบร้อยครับ โดนขึ้นนำเลยฮะ โอ้โห เป็นการเล่นพลาดครับของบาลาดครับ โอ้จ่ายไปก็ติดนะลูกนี้ โอ้โห เนี่ย ตัวลงโทษเลยครับ อื้อหือบราวน์วันนี้ก็จ่ายไม่ผ่านเลยครับ โอ้โห หมดเวลาครับ โดนนำเป็น หนึ่งศูนย์ ครับ
Has changed in the Sheffield United game.
อุ้ย
Alex Scott.
อื้อหือ ตัดได้ โอเค เอ้า โรเบิร์ตตัด แล้วกอนารีให้มาที่เวล เวลจับหนึ่งจังหวะ เวลยิง โอ้ย วิกบาซับคือโรเบิร์ต โอ้โห หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ มา จนได้ครับ เกือบไปแล้วครับแม่เกมนี้ โอ้ ต้องชมการตัดเกมเลยครับของ น่าจะเป็นบาลาดหรือเปล่าครับ หรือแมปแฮมจำไม่ได้ โอ้โห แล้วสวนกลับครับ ได้จบเลยครับ แต่แล้วลูกนี้ <laughs> นึกว่าจะไม่เข้าปะโถ นี่ฮะ ต้องเปลี่ยนบราวน์ครับ เนื่องจากเล่นไม่ได้เลยครับเกมนี้ มาทางซ้ายคี คีเข้ามา คีเข้าในแล้วยังไงโคเปอร์ มันแน่นนะก็ก็ยิงไม่ได้เหมือนกันแล้วเอาเฮ้ยหลุดง่ายจังวะ โอ้เอาโอ้ย โอ้ยนึกว่าเข้าปะโท เซอร์กิน เซอร์กินเติมมาทางกลับซ้ายแล้วยังไง เปิดเข้ามาใน โอ้โหมีแต่ตัวใหญ่ๆครับ แล้วจบ เกมครับโอ้โห เสมอครับกับสวอนซีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับแมตช์ต่อมานะครับเราจะไปเล่นในรายการของคาราบาวครับนะครับซึ่งเราจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้จากพรีเมียร์ลีกเลยนะฮะและนี่คือรอบอ่าแปดทีมสุดท้ายนะครับซึ่งตอนนี้ ทีมที่เข้ารอบนั้นก็จะมีไบรตันครับอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็จะเป็นเรากับเลสเตอร์ครับที่ต้องมาตัดสินกันในนัดนี้นะฮะ แหมมีแต่ทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับที่ได้เข้ารอบโดยตัวผู้เล่นครับก็จะ อื้อหือ ผู้เซนเตอร์เกมที่แล้วไม่ไหวเลยครับแบ็คแฮมกับบาลาสต้องเปลี่ยนเอาโอ้โหน่าจะต้อง rotation กันเยอะเลยครับเนื่องจาก ตัวผู้เล่นของเรานั้นเหนื่อยล้าครับจากเกมที่แล้วแต่ว่าก็ต้องเอาตัวที่พอแทนกันได้ครับขึ้นมาเอาลงไปก่อนนะฮะเปลี่ยนแค่กองหลังนะครับนอกนั้นเหมือนเดิมและค่อยเปลี่ยนออกทีหลังนะฮะ ดูสภาพแล้วก็กรอบเหมือนกันแต่ก็ต้องจำเป็นต้องส่งฮะเพราะว่านี่คือเกมใหญ่ครับผมไปลุยกันเลยครับ ครับเริ่มเกมครับผม เลสเตอร์เคลียร์บอลเริ่มก่อน เฮ้ย โอ้โหพลาดครับแต่ยังจิ้มไม่ได้ โอเค สาเมตต้องไล่นะครับ อือไอดัว เจอกับชิว ชิวคุมจังหวะได้ดีครับ โอเค แบลลิงแฮม แบลลิงแฮมออกไป ที่โรเบิร์ตครับ โรเบิร์ตโรเบิร์ตมองเห็น คาร์ดี้ยังลงมาดักไว้ได้ครับ ชิว ชิวมาที่บาร์ อ่าโอเคครับเวล เวลมองเห็นคอนนารี แล้วบราวน์จับหนึ่งจังหวะบราวน์ลองยิง จานแฮนด์บอลเปล่าไม่แฮนด์ครับลูกนี้ เวลโยนมาที่คอนนอรี่ครั้งหนึ่งแม่ยังไม่ถึงครับ เอาใหม่ โยนรอบที่สามติด ไม่ผ่านครับเอาโอ้โห โอ้โหพลาดเลยครับยังไงมาที่เอดูอาเอดูอา เอดูอาเข้าจังหวะนี้ก็โดนตัดอืมเอาอยู่ครับเอายังเอาอยู่ฮะ โรเบิร์ต ก็ได้มาจบ โจบแทงไปที่โรเบิร์ต โรเบิร์ตแทงออกไปที่คอนนารีโอ้คอนนารีหมดแรงครับ จิ้มได้อืมหมดเวลาครับ เสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับตอนนี้ โยนขึ้นมาก็ดักได้ครับแหม เลสเตอร์ก็ขึ้นเกมไม่ดีครับ โดนเราตัดตัดได้ทุกครั้งเลย ให้มาที่เวล เวล เวลมาที่คอนโนรี่โคกโอ้โห โคกอะไรครับนั่น เอดีดีเอดีดี อือจิ้มได้โอเคครับซาเมต โอ้โห จิ้มได้ดีมากครับมาที่บราวน์บราวน์พามาเองครับบราวน์โอเคโอ้โหความแข็งแกร่งของบราวน์ แล้วบราวน์มองเห็นอิชิดออิชิดออีโอ้ย ขึ้นมาบราวน์ออกไปที่ทาวิททาวิทปั่นยังติดครับโอ้โห เอ็ดว่า เอ็ดว่าออกมา ทางขวา เอ็ดว่าอีกครั้งหนึ่ง เอ็ดว่ามีตัววิ่งแล้วยิงไกลครับแหม ตีไปแล้วยังไงส่งคือหลังเปิดเข้าใน เก็บได้ครับ เล่นกันสบายเลยครับลูกเก็บอืมหมดเวลาครับ น่าจะต่อเวลาพิเศษนะ เอา จุดโทษเลยเหรอ นึกว่ามีต่อเวลาพิเศษปะโท โอ้โห แล้วตัวยิงจุดโทษเราก็แบบดีอยู่คนเดียว <laughs> หายแล้วครับ ก็เอาเซตนี้นะ ลงเลย เราได้ยิงก่อนนะบราวน์ครับบราวน์วิ่งเข้ามา ยิงโอ้ยิงไปกลางประตูไม่ได้เอาเอาเร็วเลยเฮ้ยเซฟเอาโอ้อะไรวะ ทำไมมันตัดเร็วขนาดนั้น โอเค มา ชิดอครับวิ่งเข้ามา มองโอเค อุ้ยเซฟครับนี่ เอาแล้ว ทำไมเขามี replay ให้ดูน้อยจัง เนวยิงเรียบร้อยโอ้โห มองไปข้างมึงจะยิงอีกข้างใช่ไหมล่ะนี่ไงเซฟนี่เอาเลยฮะ ฮังกิน วิ่งเข้ามา มองเห็นนี่เป็นไง เราต้องเซฟไปได้เลยครับแม่เซฟติดต่อกันสองครั้งติดครับ ผู้รักษาประตูของเรา โคตรจะเหนียว วิ่งเข้ามาโอ้ย แม่ โอชิเช่ครับ ประตูนี้ยิงเข้าชนะทันที เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้ ชนะครับเข้ารอบต่อไปครับซันเดอร์แลนด์ แหม ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายฮะ ประตูสำคัญเลยครับ ซัดเต็มข้อครับไปทางขวามือ โอ้โห สุดสวยครับลูกนี้ ปิดเกมครับ เลสเตอร์ตกรอบไปครับ เป็นซันเดอร์แลนด์เข้าสู่รอบต่อไป ต้องชมผู้รักษาประตูเลยฮะโคตรเหนียว เอาละครับมาอ่านข่าวกันบ้างนะครับ The Atlantic ครับลงทวิตนะครับว่าเกมระหว่างซันเดอร์แลนด์กับเลสเตอร์นะครับจบลงด้วยสกอร์การดวลจุดโทษนักเตะของจอห์นนะครับมีสมาธิมากขึ้นและเอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสอง ในการดวลจุดโทษนะครับแล้วก็แพทเทอร์สันครับได้นักเตะยอดเยี่ยมครับในแมตช์นั้น เซฟกระจุยกระจายครับตัวนี้แมตช์ต่อมาครับเราจะไปเปิดบ้านรับการมาเยือนนอริชซิตี้ครับซึ่งตอนนี้อยู่ในอันดับที่ห้านักเตะนะครับเราก็ต้อง rotation กันหน่อยครับเนื่องจากกรอบเลยฮะเล่นกันเต็มวินาทีเลยครับก็ประมาณนี้ครับไปลุยกันเลยครับผมเอาละเริ่มเกมครับ ซันเดอร์แลนด์เป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อน เข้ามาที่อิชิดอ อิชิดอให้มาที่โอชิเช่ โอชิเช่ก็เลี้ยงเข้าไปก็ติด เอาตัดได้แป๊บแพ้แม่หมดเวลาก่อนครับ โอเคตัดได้ครับไปโอชิเช่ ไหลตาม อ่าโอเคครับมา ชิดอ ชิดอเข้าในมาแล้วอุ้ยเกือบได้จบแม่ เบลลิงแฮมตัดได้อีกครั้งครับเบลลิงแฮมคือมาที่ โอชิเช่เปิดก็มาโอชิดอโคกโอ้โห เปิดก็ไปลุ้นครับ โอ้ย นึกว่าเข้าไปแล้ว โยนไปที่โอ้โหลูกนี้แล้วโอ้ อุ้ย โอ้โดนเลยครับ หลุดยังไงครับนั่น โอ้โห โอ้วิ่งไปดื้อๆฮะ กองหลังเราไม่ทันครับ โอ้น่าจะแพ้ครับเกมนี้ โอ้แพ้จริงๆฮะ และเป็นการแพ้ในบ้านด้วยครับ โอ้โห ประกบกันพลาดจริงๆครับกองหลังเริ่มไม่เริ่มไม่แน่นเลยครับตอนนี้ เอาละครับเกมต่อไปนะครับเราจะไปเยือนทางด้านของ Blackburn เนี่ยซึ่งนักเตะเราตอนนี้ฟิต หรือเปล่ายังไม่ฟิตครับโอ้โห ตัว rotation ลงมาเลยครับใช้เป็นคู่เซนเตอร์นี้ฮะที่เล่นได้ดีครับเกมเจอกับเลสเตอร์ส่วนบาลาดกับเมฟแฮมนี่โอ้โหผมว่าไม่ไหวนะอ่ะไปลุยกันเลยครับผม อุ้ย ทำหน้าเปล่าครับจาน โอ้โหไม่ล้ำครับ โอ้โหแล้วเกือบโดนนะลูกนี้ อะไรมา โดบโอ้โห โดนตัดอีกแล้ว โดนยิงเนี่ย ยังรับไว้ได้ครับ อือหือ อุ้ยเซฟครับโอ้โห จิ้มโอเค มองเห็นคอนารีคอนารี โอ้โหจับยาวครับคอนารีโอ้ย เบลลิงแฮมโดนบีบ ตามที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมจับได้แล้วยิง เอาละครับตัดมาได้เอาโอ้โห เป็นการแตะบอลที่ เท่มากๆ <laughs> เอา แต่เขาก็พลาดให้เราเห็นครับโอเคครับโรเบิร์ต โรเบิร์ตมองเห็นแล้วโรเบิร์ตแทงมาที่ โอ้ยจะจบอยู่แล้วครับโดนจิ้มก่อน โอ้โห จิ้มโอ้ ไม่มีคำว่าบอลแล้วครับคนเต็มๆครับดีครับที่ยังไม่โดนใบ เปิดเข้ามา เคลียร์ไปได้ครับ อ้าวแล้วคนที่ได้คือโรเบิร์ตโรเบิร์ตความเร็วโอ้ย จบเกมครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เบลลิงแฮมไปออกไป ที่โรเบิร์ตโรเบิร์ตมองเห็นแล้วเปิดก็มาโอ้โห โดนเคลียร์ออกไปครับ เอ้า โอ้จบเลยฮะ เสมอศูนย์ศูนย์แล้วทำอะไรไม่ได้แล้วครับเกมนี้ ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ทุกวันที่ว่างครับผม